สิ่งสำคัญก็คือ นักธุรกิจนี้ต้องซื่อสัตย์ ต้องซื่อสัตย์ ต้องรับผิดชอบ ขยันหมั่นเพียร มีวินัย ไม่ขัดผลประโยชน์ผู้อื่น นักธุรกิจที่ดีนะ ต้องซื่อสัตย์ รับผิดชอบ ขยันหมั่นเพียร มีวินัยเพราะถ้านักธุรกิจไม่มีวินัยนะทำไม่รอดหรอก ทำธุรกิจไปสักพัก ขาดวินัย เป็นไงคะ พอขาดวินัยเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ฝึกมีวินัย เช่นขายของขายอาหารเปิดร้านอาหารอยู่ดีๆวันดีคืนดีนึกอยากปิดก็ปิดร้านซะเพราะขี้เกียจ ปิดปิดเปิดเปิด คนจะมากินก็อ้าววันนี้ปิดอีกซะแล้ว พรุ่งนี้มาใหม่เอาพรุ่งนี้เปิดเอาขายขายสักวันสองวันปิดอีกแล้วอะไรขาดวินัยในตัวเอง นะคะไม่เกิน6 เดือนเจ๊ง ไม่เกิน6 เดือนหรอกก็ต้องเจ๊งถ้าขาดวินัย นะคะ ใครเขาจะมาคอยตามกินวันนี้เปิดวันนั้นไม่เปิดอะไรเงี้ยนะ ไม่รับผิดชอบ และต้องไม่ขัดผลประโยชน์ของผู้อื่นตรงนี้ระวังเพราะทำธุรกิจเนี่ยถ้าขืนไปขัดผลประโยชน์คนอื่น เป็นไงคะ แน่นอนเขาตามมาเอาคืน เขาตามมาเอาคืน ทีนี้ถ้าหากว่าเราเป็นนักธุรกิจหลักธรรมคำสอนที่เราน่าจะเอาไปยึดถือปฏิบัติมีอะไรบ้าง ขั้นแรกฆราวาสธรรมสี่ นักธุรกิจที่ดีนะต้อง ตรงไปตรงมา ยึดถือความจริง นะคะ โดยเฉพาะลูกค้า ไม่ใช่ว่าน้ำมันแพง เราเศรษฐีน้ำมันเหมือนกันแต่ว่าอยากรวยเร็วกว่านี้ เลยรับซื้อน้ำมันปลอมน้ำมันเถื่อนเอามาปนผสมเข้า ขายจะได้รวยเร็วยิ่งขึ้น ปั๊มน้ำมันหลายปั๊มเจ๊งเพราะคิดอย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ย นะคะเอาน้ำมันมาปลอมปนขายให้กับลูกค้า ก็ขายได้ครั้งแรกสองครั้ง ลูกค้าเขาก็ ต้องสังเกตเขาก็รู้ได้ ว่าเนี่ย น้ำมันไม่มีคุณภาพที่หลังเขาก็ไม่กล้ามาเติม ที่ ปั๊มเราอีกแล้วในที่สุดปั๊มเราก็เจ๊งไม่มีคนเข้า มีอย่างเนี้ยหลายปั๊ม นะคะ เพราะว่าไอ้กระบวนการค้าน้ำมันเถื่อนมันยังมีอยู่ในทุกวันเนี้ย นะคะ ธรรมะ ต้องเป็นคนที่รู้จักนะคะข่มใจ บางครั้งเนี่ยเราต้องข่มอกข่มใจนะทำธุรกิจ ยากเหมือนกัน เช่น สมมติเราทำ ขายสินค้าทางด้านการบริการ นะคะ ทำร้านอาหาร นี่ร้านอาหารเนี่ย อาหารไทยเราบางทีมันไม่ได้ตวงมันไม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเนาะ บางวันทำอาจจะเค็มไปนิดนึงบางวันอาจจะจืดไปหน่อย ลูกค้าบางคนเขาก็กินไม่เหมือนเรา เพราะฉะนั้นบางทีก็เจอลูกค้าประเภทวีนแตกเหมือนกัน นะก็เรียก ผู้จัดการหรือเจ้าของเนี่ย นะ เรียกมาพบแล้วก็ด่าด่าด่าใส่ต้องใช้คำว่าด่าเพราะลูกค้าบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราเถียงได้ไหม <laughs> ถ้าเราเป็นลูกถ้าลูกค้าด่าด่า ต่อว่าอาหารไม่อร่อย ทำงี้ได้ไงฝีมือตกมาก เนี่ยไม่ดีไปซะทุกอย่างแหละนะบทเขาจะว่าเขาก็ว่าใหญ่เลย ถ้าเราเป็นเจ้าของ ไปโต้เถียงเขาได้ไหมเนี่ย ถ้าโต้เถียงก็คงจะเกิดเรื่องใช่ไหม งั้นบางทีเราก็ต้องยอมข่มใจทั้งที่ในใจเราก็โกรธเหมือนกันนะ เราก็ มีความรู้สึกเหมือนกันโกรธอยากจะด่าตอบเหมือนกันแต่เมื่อเราอยู่ในบทบาทของเจ้าของร้านหรือผู้จัดการร้าน เราก็ต้องรับฟัง แล้วก็ต้องขอโทษ นะแล้วก็รับว่าจะแก้ไข และทางที่ดี เราอาจจะบอกเขาว่าสำหรับจานนี้ไม่คิดเงินนะคะ จะได้จบ นะ ถ้าเราไปวีนแตกใส่เขาอีกเหมือนกันมีหวังเกิดเรื่อง ในที่สุดเขาก็จะไม่มากินอาหารร้านเราแล้วมันไม่จบแค่นั้นนะ เพราะยายคนนี้คงจะไปพูดต่อว่าอย่าไปกินนะไอ้ร้านนี้นะเฮงซวยที่สุดเขาก็ด่าไปอีกตั้งไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวนะคะอีกนานทีเดียวเพียงแค่เขาไม่ถูกใจครั้งเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นการทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจทางด้านการบริการต้องใช้ธรรมะธรรมะมากเลยอดทนอย่างสูงเลยนะคะ หลีกเลี่ยงการไปโต้แย้งกับลูกค้าเด็ดขาดเพราะมันไม่จบในวันนั้นมันจะสืบไปอีกนานนะคะ ขันติโอ้ยต้องอดทน นะอดทนสูงเลยถ้าเราเริ่มธุรกิจใหม่ๆเนี่ย นะคะ ถ้าเราเริ่มธุรกิจใหม่ ต้องคิดว่า งานเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จภายในวันนี้พรุ่งนี้หรอก เราต้องดูระยะยาว สมมุติว่าทำร้านอาหารเนี่ย ช่วง6 เดือนแรกเนี่ยอย่าไปคิดเลยมันจะได้กำไรยาก นะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำใจให้ได้ แล้วต้องอดทนทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าอดทนตัวนี้ โดยมากเจ้าของร้านเนี่ยต้องลงมือทำเองก็ยากลำบากแต่ต้องลงมือทำเพราะการที่เราทำด้วยมือตัวเองเนี่ยเราจะรู้ทุกอย่างรู้ปัญหาทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนสูงถ้าเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่นะคะ จาคะเสียสละ การที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยรู้จักเสียสละเสียบ้างเนี่ยบางทีเนี่ยผลตอบกลับตอบรับของเราเนี่ยมันได้ผลระยะยาวด้วย เช่นถ้าเราเป็นนักธุรกิจ รู้จักเสียสละ นะคะ บางทีได้ผลตอบรับในแง่ของการประชาสัมพันธ์ก็ได้ เช่น เขามีทำงานกันที่วัดที่บุญทำงานบุญที่วัด เราเป็น บริษัททำน้ำดื่ม หรือเราเป็นบริษัท ทำน้ำหวาน น้ำ ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะบอกว่า งานนี้บริษัทขอรับผิดชอบน้ำดื่มและน้ำผลไม้ แล้วเราก็เอา ทำไมคะ เอาน้ำเอาผลไม้ของบริษัทเราเนี่ยไปแจกฟรีในงานทั้งหมดเลย จาคะเราจาคะแต่รู้ไหมว่าผลตอบรับมันกลับมาดีเพราะอะไรไหมคะคนที่ดื่มหรือใช้น้ำของเราเนี่ยเขาจะติดหูติดตาจำภาพ ของน้ำยี่ห้อของเราเนี่ยไป วันหน้าวันหลังเวลาเขาจะดื่มน้ำหรือดื่มน้ำผลไม้เขาก็จะสั่งน้ำของเราเนี่ยมันจะได้ผลกลับมาในระยะยาวได้นี่ก็ถือว่า เป็น จาคะ แต่เราได้ผลในระยะยาวนะคะ อีกข้อหนึ่ง กัลยาณธรรมห้า เป็นธรรมะของคนดีใช้ได้กับทุกอาชีพ นะคะ คนดีเนี่ยขั้นแรกจิตใจต้องดีงามก่อน นั่นก็คือ ในเรื่องของเมตตา นะคะ ถ้าเรามีเมตตามีความกรุณาต่อบุคคลอื่นจิตใจเราผ่องแผ้วเย็น เวลาเราคิดเราทำอะไรมันก็ จะทำได้ดีด้วยนะคะ สัมมาอาชีวะก็เลือกทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันเป็นอาชีพที่สุจริตสามารถหาเลี้ยงครอบครัวเราได้ก็โอเคแหละ จะไปทุกคนจะต้องเป็นอาชีพ เหมือนกันหมดคงไม่ได้อาชีพมีหลากหลายแต่เลือกสัมมาอาชีวะก็แล้วกัน นะคะ อย่ามากๆในกาม นะคะ เพราะคนที่มักมากในกามเนี่ยทำให้เดือดร้อนมาเยอะและ นะคะ เช่น เห็นลูกใครเมียใครสวยอยากได้ ก็ เป็นปัญหามากมายในสังคม โลภมากในเรื่องเหล่านี้ความจริง เราต้องคิดว่า ในเรื่องของกามเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนก็จริง แต่ มันอยู่ที่ จิตใจของแต่ละคนว่าจิตใจของคนนั้นจะมองในเรื่องของกามเป็นเรื่อง ต่ำหรือสูงอย่างไร ถ้าเราเป็นคนจิตใจต่ำทรามเราก็มองเรื่องนี้ เป็นเรื่อง ต่ำทรามตามไปด้วยนะคะเช่นไปชอบหรือไปหลงรัก แฟนเพื่อนก็เกิดปัญหาอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องข่มใจเฮ้ยของเพื่อน เราไม่ยุ่งเกี่ยวเราต้องมีใจ นี่อยู่ที่จิตใจคนเราต้องรู้จักทำใจให้ได้ นะคะไม่ใช่ปล่อยมันไปตามความต้องการไม่ได้ ไอ้ความต้องการของคนเนี่ยบางทีสร้างปัญหามากมาย เราต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรควร นะคะเพราะนั้นอย่ามักมากในกาม ความมีสัตย์ นะคะ ซื่อตรงทั้งกายวาจาใจ อันนี้ ต้องยึดมั่น ถ้าเรายึดมั่นในกายวาจาใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ เราก็จะพ้นจากความชั่วได้ นะคะ ต้นเหตุของความชั่ว ความโลภความโกรธความหลงโดยมากมันจะเกิด ความหลงก่อน โมหะนี่ชอบเกิดมากเลย นะคะ มันเริ่มจากไอ้ที่โมหะเนี่ยก่อนเลย เช่นโฉดเขาเบาปัญญา นะ คิดผิดมองเห็นผิดเป็นชอบนะ ถ้ามันเกิดโมหะแล้วเนี่ย มันก็จะตามมาด้วย ความ โลภความโกรธตามมา อยากได้ของคนอื่น นะคะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอะไร นะคะอยากได้อยู่ไปหมดนะคะอย่างนี้ก็เกิดเรื่องเกิดปัญหาแน่โทสะ พวกที่โกรธนะคะ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า แต่ทั้งโกรธทั้งโง่ก็เลยทั้งอะไรคะ ก็ทั้งโง่ทั้งบ้าเลยแย่เลยนะถ้าเราทั้งโง่ทั้งบ้าเลยแย่เลย นะคะ ชีวิตก็อับจนปัญญาไปหมดนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าทางแก้ ก็คือว่า ต้องรู้จัก นะคะ ทาน นะรู้จักการให้ทาน มีศีล และรู้จักภาวนา ทำสามตัวนี้เพื่อแก้ปัญหา นะโลภโกรธหลงให้ได้ ถ้าเรา ไม่รู้จักให้ทานเราก็จะเป็นคนโลภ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 อยากได้ของคนอื่นอย่างเดียวแต่ถ้ารู้จักการให้ทานบ้าง เราก็จะมองเห็นว่าบางทีเนี่ยนะการที่เราให้ทานเนี่ยมันก็มีความสุขได้ไม่ใช่คิดแต่จะเอาอย่างเดียว นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยให้ทานทานที่นี้ ไม่ได้หมายความว่า เอาเงินไปให้ขอทานก็ไม่ใช่ ทานในสิ่งที่นี้อาจจะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่ให้เงินขอทานอย่างเดียวพวกเรามักจะไปมองว่าให้ทานก็คือให้เงินขอทานไม่ใช่ทั้งหมดหรอกจริงๆแล้วอาจจะเป็นที่ว่า เราช่วยเหลือคนอื่นด้วยแรงกายแรงใจก็ได้เช่น ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเพื่อเบาแรงคุณแม่บ้าง ใช่ไหมอย่างนี้ก็ช่วยได้ให้ทานเหมือนกัน หรือ ให้ความคิดดีๆ กับน้องสาวน้อง หรือคุณครูต้องการให้เราช่วย นะคะยกของหรือต้องการ ให้เราช่วยในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นทานได้ รวมทั้งคำแนะนำดีๆอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นทานได้ด้วยไม่ใช่แค่ให้ทานขอทานเท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของศีลก็คือเราปฏิบัติศีลห้าเป็นประจำ และเรารู้จักที่จะนั่งสมาธิภาวนาบ้างก่อนนอน เพื่อทำจิตใจให้สงบ เพราะการที่จิตใจสงบนั่งสมาธิเนี่ยทำให้คนเนี่ยเพิ่มพูนสติปัญญาได้ ทำให้เราเกิดปัญญา